กลับมาพบกันในคลิปที่2นะคะ คลิปที่2นี้นะคะ คุณครูก็มีเพลงมาฝากนะลูก เพื่อให้นักเรียนจำคำที่มีรอหันได้อย่างแม่นยำนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงไปพร้อมๆกันเลยลูก
บันทึก ระลึกไว้ บันดาลใจ ให้รื่นเริง สุขสันต์ร่วมบันเทิงบรรลือเรื่องเรื่องมายา บันได ไต่ระวังหากพลาดพลั้ง อาจเจ็บขา เขียนบันต่างบรรดาอีกบัญชาควรระวัง บันทึก ระลึกไว้บันดาลใจ ให้รื่นเริง สุขสันต์ร่วมบันเทิงบรรลือเรื่องเรื่องมายา บันได ไต่ระวังหากพลาดพลั้ง อาจเจ็บขา เขียนบันต่างบรรดาอีกบัญชาควรระวัง
หลังจากที่นักเรียนฟังเพลงกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยลูก ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย หน้า 78 นะคะ อ่านคำที่กำหนด แล้วเขียนจำนวนคำที่ใช้รอหันลงในช่องว่างให้ถูกต้อง จะมีคำมาให้นะลูกคำแรกนะคะ มันญาติ คำที่สองธรรมชาติ คำที่สามพรรษา คำที่สี่จัดสรรที่ห้าบรรดา คำที่หกศตวรรษ คำที่เจ็ดบรรทุก คำที่แปดกรรมการนะคะ มาดูอันแรกคำที่ใช้รอหันที่ไม่มีตัวสะกด คำแรกมันญาตินะคะ มีรอเรือสองตัวแต่ไม่มีตัวสะกดนะลูก เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอาคำว่ามันญาติมาเขียนนะคะ คำที่สอง ธรรมชาติ ธรรมชาติเนี่ย ตรงตัวรอหันเนี่ยมันจะมีมอม้าสะกดอยู่ข้างหลังลูก เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเอามาเขียนตรงนี้ไม่ได้ นักเรียนก็ต้องเอาไปเขียนข้างล่างนะคะคำที่ใช้รอหันมีตัวสะกด ต่อไปหน้า 79 นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำอ่านของคำที่กำหนดให้ และก็เขียนคำจากคำอ่านที่กำหนด ข้อแรกนะคะวรรคอ่านว่า วรรคนักเรียนก็เขียนสะกดตรงตามมาตราเลยนะลูก ก็คือเขียนว่าวอแหวน ไม้หันอากาศกอไก่นะคะ ข้อ 1 ต่อไปนะคะ เขียนคำเขาเขียนคำอ่านมาให้แล้วนะคะ นักเรียนก็เอาคำอ่านนั้นมาเขียนเป็นคำมันญาติก็สะกดด้วยตัวมอม้า รอเรือ2ตัว แล้วก็ยอยักษ์สระอาทอทหารนะคะ ข้ออื่นนักเรียนก็ไปทำต่อนะลูก สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะลูก แล้วไว้ติดตามคลิปใหม่นะคะ ว่าคุณครูจะนำเรื่องอะไรมาสอนนักเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ